คำเตือนเรื่องขนมปังที่แชร์กันในโซเชียลมีทั้งจริงและไม่จริง โดยไม่จริงที่ว่าขนมปังเป็นอาหารแสลงสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และเนยตามท้องตลาดส่วนใหญ่ผสมน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ ไม่จริง ว่าขนมปังมีประโยชน์ในการรักษาโรคนิ้วล็อก การตรวจสอบความเชื่อเหล่านี้โดยผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าขนมปังบางชนิดมีประโยชน์ แต่บางประเภทอาจมีข้อควรระวัง 5 เรื่องฮิตเกี่ยวกับขนมปัง จริงหรือ ไม่จริง 1. ขนมปังเป็นอาหารแสลงของผู้ป่วยเบาหวาน ขนมปังไม่ได้เป็นอาหารแสลงสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน แต่ผู้ป่วยควรเลือกรับประทานขนมปังที่มีใยอาหารสูง และควบคุมปริมาณ ไม่จริง 2. เนยที่ขายตามท้องตลาดมักผสมน้ำมันและมีโทษ เนยบางชนิดอาจมีน้ำมันปนอยู่ แต่ก็มีเนยแท้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นกัน ไม่จริง 3. ขนมปังสามารถช่วยแก้อาการนิ้วล็อกได้ ขนมปังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคนิ้วล็อก ไม่จริง 4. การรับประทานขนมปังเป็นประจำจะทำให้ป่วย หากรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ ขนมปังก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่จริง 5. การบริโภคขนมปังทำให้เกิดโรค หากรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ และเลือกขนมปังที่ดีต่อสุขภาพ สรุป จริง ขนมปังบางชนิดอาจมีโทษ หากบริโภคมากเกินไป เช่นขนมปังแป้งขาวที่ผ่านการขัดสี ซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ไม่จริง ความเชื่อที่ว่าขนมปังเป็นอาหารแสลงของผู้ป่วยเบาหวาน หรือเนยตามท้องตลาดส่วนใหญ่ผสมน้ำมัน ข้อแนะนำ ควรบริโภคขนมปังอย่างพอเหมาะ โดยเลือกขนมปังที่มีใยอาหารสูง เช่นขนมปังโฮลวีต ควรบริโภคขนมปังในปริมาณที่พอเหมาะ ควรเลือกบริโภคขนมปังจากแหล่งที่เชื่อถือได้